ที่นี่คือสถานบ้านความรู้
ที่นี่คือที่อยู่แสนหรรษา
ที่นี่คือแหล่งอบรมบ่มจรรยา
และที่นี่คือโรงเรียนบ้านกาดวิทยาคม
เกียรติก้องเกริกฟ้าทั่วลาแหล่ง วิชาแกร่งเลิศล้ำทำสูงส่ง จิตหันกล้างามสง่าทรนง และซื่อตรงยึดมั่นในความดี ชีพนี้พลีให้ได้ ดำรงไว้เพื่อเกียรติและศักดิ์ศรี ทูลเถิดไว้ไม่ให้ใครเหยียบย่ำยี ดูชีวีมีค่าคือฟ้าดำ
โรงเรียนบ้านกาดวิทยาคม ได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งใน6โรงเรียนที่ได้รับมอบทุนสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมตามโครงการโรงเรียนช่อสะอาดทายาทสุจริตเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 จำนวนเงินทั้งสิ้น 20,000 บาท ทางโรงเรียนได้เริ่มดำเนินกิจกรรมตามโครงการที่ได้วางแผนไว้ภายใต้การบริหารงานของนายสำเร็จไกรพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกาดวิทยาคม ซึ่งให้การส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมโครงการโรงเรียนช่อสะอาดทายาทสุจริตของโรงเรียนบ้านกาดวิทยาคมมาโดยตลอด ทั้งนี้จากการบริหารงานที่มุ่งเน้นความโปร่งใสตรวจสอบได้มีความซื่อสัตย์สุจริตภายใต้แนวคิดใช้ตนเองเป็นต้นทุนซึ่งมีความหมายถึงการส่งเสริมให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนอย่างเป็นระบบภายใต้งบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัดส่งผลให้โรงเรียนบ้านกาดวิทยาคมมีการพัฒนาก้าวไปอย่างต่อเนื่องบนรากฐานของเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินกิจกรรมโครงการโรงเรียนช่อสะอาดทายาทสุจริตของโรงเรียนบ้านกาดวิทยาคมในช่วงปีการศึกษา 2557 ที่ผ่านมาได้น้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการดำเนินกิจกรรมตลอดมา โรงเรียนบ้านกาดวิทยาคมได้ดำเนินกิจกรรมตามโครงการโรงเรียนช่อสะอาดทายาทสุจริตดังนี้ กิจกรรมการอบรมเพื่อสร้างจิตสำนึกการต่อต้านคอร์รัปชัน ความซื่อสัตย์สุจริตนับเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ข้อหนึ่งของนักเรียนโรงเรียนบ้านกาดวิทยาคม ทางโรงเรียนจึงได้จัดให้มีการอบรมการสร้างจิตสำนึกต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันให้กับนักเรียนทุกๆคน โดยโรงเรียนได้รับเกียรติจากวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถและเป็นตัวอย่างที่ดีในการประพฤติตนอย่างสุจริตจากศูนย์ประสานความมั่นคงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 พันเอกอภิชาติชูเกียรติสกุลและได้เชิญวิทยากรพิเศษบรรยายให้ความรู้ในการต่อต้านการทุจริตคุณนฤมลวสิกชาติคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ 21-22 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 กิจกรรมดำเนินชีวิตอย่างสุจริตและพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงนับเป็นหนึ่งในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อให้ประชาชนชาวไทยมีความพอเพียงอยู่ดีกินดีเป็นแนวคิดที่ตั้งอยู่บนรากฐานของวัฒนธรรมไทยทางสายกลางและความไม่ประมาท สวนเกษตรเป็นหนึ่งในงานยามว่างของนักเรียนหอพักซึ่งนักเรียนหอพักส่วนมากเป็นนักเรียนที่ครอบครัวมีอาชีพเกษตรกรจึงมีความถนัดในการเพาะปลูกพืชและทางโรงเรียนได้เล็งเห็นความสำคัญและสนับสนุนให้นักเรียนได้ใช้ความรู้และเวลาว่างให้เป็นประโยชน์โดยการเพาะเห็ดนางฟ้าโดยใช้แนวทางของเกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อพัฒนาตนเองไปสู่ความพออยู่พอกินซึ่งจะส่งผลให้นักเรียนสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุข การสร้างโรงเรือนเห็ดนางฟ้าได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากนักเรียนหอพักทางโรงเรียนได้จัดหาพันธุ์เห็ดนางฟ้าจากชุมชนใกล้เคียงโดยให้นักเรียนหอพักเป็นผู้ดูแล กิจกรรมการรณรงค์ต่อต้านทุจริตคอร์รัปชัน การทุจริตคอร์รัปชันถือเป็นภัยร้ายแรงต่อประเทศชาติก่อให้เกิดความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจและการพัฒนาประเทศโรงเรียนถือเป็นหน่วยงานที่ผลิตคนเพื่อรับใช้สังคมประเทศชาติจึงมีหน้าที่โดยตรงในการสร้างบุคลากรและเยาวชนที่มีคุณลักษณะที่รังเกียจการคอร์รัปชันไม่ยอมรับอามิสสินจ้างไม่ว่ากรณีใดๆ ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีในครอบครัวขยายผลการต่อต้านคอร์รัปชันจากครอบครัวสู่ชุมชนเพื่ออนาคตของประเทศที่ประชาชนทุกคนจะดำเนินชีวิตปฏิบัติกิจกรรมในหน้าที่การงานอย่างสุจริต ด้วยเหตุนี้โรงเรียนบ้านกาดวิทยาคมจึงได้คัดเลือกนักเรียนแกนนำเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันณห้องประชุมอเนกประสงค์ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือเมื่อวันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2557 และมีการขยายผลให้กับเพื่อนนักเรียนในช่วงกิจกรรมหลังเข้าแถวเคารพธงชาติและในช่วงคาบว่างของนักเรียน กิจกรรมบันทึกความดี ผู้ประพฤติดีย่อมเป็นผู้เจริญคือปรัชญาของโรงเรียนบ้านกาดวิทยาคมที่มุ่งส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น
โรงเรียน
มีความซื่อสัตย์ ต่อตนเองและผู้อื่น
ทางโรงเรียนบ้านกาดวิทยาคมตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องนี้จึงได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนทำความดีโดยการบันทึกความดีลงในสมุดบันทึกความดีทุกครั้งที่ได้กระทำเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลและเชิดชูเกียรตินักเรียนที่ทำดีมีความซื่อสัตย์ในโอกาสต่างๆ กิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยการปลูกป่าทั้งในโรงเรียนและชุมชน เพื่อให้การฟื้นฟูดูแลรักษาธรรมชาติและป่าไม้ให้มีสภาพที่ดีกลับคืนมาจำเป็นต้องสร้างจิตสำนึกความรับผิดชอบความเสียสละต่อการดูแลรักษาธรรมชาติโรงเรียนบ้านกาดวิทยาคมจึงได้ทำโครงการปลูกป่าไผ่ภายในพื้นที่ด้านหลังของโรงเรียนเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 บนเนื้อที่จำนวน 15 ไร่เพื่อให้นักเรียนได้เห็นประโยชน์และคุณค่าของป่าไม้และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้อยู่อย่างยั่งยืนสืบไป กิจกรรมการยกย่องชมเชยนักเรียนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต การยกย่องชมเชยและการให้รางวัลนักเรียนที่มีความซื่อสัตย์เป็นการสร้างแรงจูงใจให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและการมีส่วนร่วมของนักเรียนในการช่วยเหลือกิจกรรมต่างๆเพื่อประโยชน์ส่วนรวมซึ่งส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของนักเรียนในทางที่ดีขึ้นในอนาคตอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการทำความดีและเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่นักเรียนคนอื่นๆ และด้วยการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนช่อสะอาดทายาทสุจริตได้ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านกาดวิทยาคม เป็นผู้มีจิตสำนึกที่ดีในการรณรงค์ต่อต้านและตระหนักถึงภัยร้ายแรงของการทุจริตคอร์รัปชัน ดำเนินชีวิตอย่างสุจริตและพอเพียง เราจะเป็นต้นกล้าที่เจริญเติบโตอย่างแข็งแรงปราศจากความฉ้อฉลและดำรงตนเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมสืบต่อไป
แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็งทางกายใจ 12ไม่คิดอะไรให้ส่วนรวม